นะครับถ้าเวลาเรา ตั้งสากคลัตช์ ได้ตรงเป๊ะนะครับ เราจะใส่เกียร์หนึ่ง โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับรถก็สามารถไปได้โดยที่ไม่ดับนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ใส่เกียร์หนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นมาดูนะครับผมจะปล่อยคันเร่ง คันเร่งไม่เหยียบนะครับผม จะปล่อยเบรกนะครับ นี่นะครับปล่อยคันเร่งปล่อยคลัตช์เลยนะครับผม นี่นะครับ โดยที่รถของเราไม่ดับนะครับผม นี่นะครับเกียร์หนึ่งแล้วก็รถของเราไม่ดับนะครับผม มันจะไม่มีทางดับแล้วก็ จะค่อยๆไปแบบนี้นะครับโดยที่รถจะไม่ดับนะครับผมถ้าเวลาเรา ตั้งสาก คลัตช์ได้ตรงเป๊ะนะครับเพราะมัน เป็นแค่เข็มวินาทีนะครับผมถ้าเลยกว่านั้นไปมันก็ไม่เป๊ะนะครับ นะครับเกียร์หนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ไม่เหยียบเลยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ปรับ ตั้ง แป้นเหยียบคลัตช์นะครับผม ไอ้คลัตช์ตัวนี้แป้นมันจะสูงนะครับ ระดับมันจะสูงนะครับ วันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการปรับตั้งนะครับผม คลัตช์นะครับผม ระยะความสูงของคลัตช์นะครับ จะประมาณ ระยะความสูงที่ เหมาะนะครับผม ก็คือ อความสูง หกนิ้วไม่เกินเจ็ดนิ้วนะครับผม แต่ ตัวนี้ ถึงแปดนิ้วเลยนะครับความสูง ดูเบรกนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ดูเบรกนะครับ เบรกก็ เจ็ดนิ้วหรือเกือบเจ็ดนิ้วนะครับ เป็นระยะที่ พอดีนะครับผม ตัวนี้สูงนะครับ ถึงแปดนิ้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะปรับไปอยู่ที่ประมาณหกนิ้วไม่เกินเจ็ดนิ้วนะครับผม เรามาดูวิธีการ ติดตั้ง ตั้งคลัตช์นะครับผม ก่อนอื่นเราจะถอด คอนโซลนี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราถอด ออกมาเรียบร้อยนะครับผม อ่ามันก็ นี่นะครับ อ่าน็อตตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับผม อ่าเป็นน็อต ตั้ง อ่า แป้นเหยียบคลัตช์นะครับผม ก่อนอื่นเราต้องถอน อ่าน็อตตัวเมียออกก่อนนะครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นก็ นี่นะครับ อ่า ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับผม อ่าตัวนี้ครับผม อ่าสาก ตั้งคลัตช์นะครับผม อ่า นี่นะครับที่เป็นแกนนะครับผมตัวนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะคลายจนหมดเลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเราจะมาตั้งแป้นคลัตช์กันก่อนนะครับแล้วก็จะค่อยมาตั้ง อ่าสาก สากมันนะครับผมเพื่อจะหาระยะฟรีของคลัตช์นะครับผม ก่อนอื่นใช้เบอร์แจเบอร์สิบสี่ก่อนนะครับ มันก็จะทำยากนิดนึงครับ ที่แคบครับ มือนึงก็ถือกล้องไปด้วยนะครับลำบากครับ คลายออกก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปคลายที่สากนะครับผม หลังจากที่เราหมุนสากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ต้อง หมุนเพื่อ ดันไอตัวแป้นคลัตช์ลงไปนะครับหมุนเข้านะครับผม หมุนเข้าไปนะครับ จนได้ระดับ ตามที่ มาตรฐานนะครับผม หมุนเสร็จก็วัดนะครับ ประมาณหกนิ้ว หกนิ้วเจ็ดเซนนะครับผม หลังจากที่เราหมุน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้มันได้ ระดับแป้นเจ็ดนิ้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ ใช้เบอร์สิบสี่ล็อก ตัวเมียเลยนะครับผม ขันให้ตึงมือเลยนะครับ อ่า อ่านี่นะครับผมเจ็ดนิ้วแล้วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตั้ง ความฟรีนะครับผม ระยะฟรีของคลัตช์นะครับนี่มันจะตึงนะครับผม เดี๋ยวเราจะตั้งที่สากนะครับผม ใช้ ครีมนะครับผม หมุนเข้ามานะครับ หมุนสากเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะหาความฟรีนะครับ หมุนจนได้นะครับ จนได้ระยะฟรีนะครับ
นะครับถ้าเวลาเรา ตั้งสากคลัตช์ ได้ตรงเป๊ะนะครับ เราจะใส่เกียร์หนึ่ง โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับรถก็สามารถไปได้โดยที่ไม่ดับนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ใส่เกียร์หนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นมาดูนะครับผมจะปล่อยคันเร่ง คันเร่งไม่เหยียบนะครับผม จะปล่อยเบรกนะครับ นี่นะครับปล่อยคันเร่งปล่อยคลัตช์เลยนะครับผม นี่นะครับ โดยที่รถของเราไม่ดับนะครับผม นี่นะครับเกียร์หนึ่งแล้วก็รถของเราไม่ดับนะครับผม มันจะไม่มีทางดับแล้วก็ จะค่อยๆไปแบบนี้นะครับโดยที่รถจะไม่ดับนะครับผมถ้าเวลาเรา ตั้งสาก คลัตช์ได้ตรงเป๊ะนะครับเพราะมัน เป็นแค่เข็มวินาทีนะครับผมถ้าเลยกว่านั้นไปมันก็ไม่เป๊ะนะครับ นะครับเกียร์หนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ไม่เหยียบเลยนะครับผม
หลังจากที่เราตั้งสากเสร็จเรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ ขันตัวเมียนะครับผม ระยะห่างก็ ถ้าเราขันได้แล้วนะครับระยะห่าง ระยะ ระยะฟรีของมันนะครับใช้มือนะครับผม กดลงนะครับผม นี่นะครับ นี่คือระยะห่าง ฟรีของคลัตช์นะครับผม ระยะฟรีนะครับหาระยะฟรีนะครับ ตั้งให้ได้ ประมาณนี้นะครับใช้มือกดนะครับผม ถ้าถึงตรงนี้คือระยะฟรีครับหลังจากนี้ไปจะ ทำเข้าคลัตช์แล้วนะครับผม ระยะฟรีก็มีแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับหลังจากนี้ไปก็ ไม่ใช่ระยะฟรีแล้วนะครับผม จะทำให้ คลัตช์ แล้วเข้าเกียร์ได้เลยนะครับผม นี่คือวิธีหาระยะฟรีนะครับผม ตั้งสากก่อนนะครับ หมุนเข้า หมุนเข้านะครับหมุนเข้ามาหาตัวเองนะครับผม ถ้าระยะห่างยังห่างเราก็หมุนเข้าอีก ถ้าห่างเกินไปก็หมุนออกครับผม นี่คือวิธีการ ตั้งสากนะครับผม หลังจากเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราก็ขันใช้เบอร์สิบสองขันนะครับ ขันตัวเมียนะครับผม ขันตัวเมียให้แน่นเลยนะครับให้ตึงมือนะครับผม หลังจากที่เราตั้งสากเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเจ็ดนิ้วนะครับผม อ่าแล้วก็หาระยะฟรีได้แล้วนะครับผมนี่นะครับแค่นี้นะครับ ระยะฟรีของคลัตช์นะครับผม ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะทำวิดีโอต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ